สวดๆนะพี่น้อง
โอ้ยได้ยินเสียงพิณแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย คิดพอความเก่าความหลังสมัยนอนหน้าเด้เนาะเออสมัยดีดพิณเกี่ยวสาวเพิ่นว่า เออดีดพิณแน่เป่าแค้นแน่นะครับ เสียงปวดแล้วมาทำเฮียมฮอดเด้หนอ คิดฮอดอีพออีแม่เด้ ผู้เพิ่นดำไห้ดำหน้าเอาช่วงนี้บ่ได้ดำไห้ดำหน้าเอาว่าใหม่ ช่วงนี้ฝนกำลังตกย่อย
สูบน้ำใส่หน้าอยู่ครับผม
เออ ไถให้ปลูกอ้อยนะช่วงนี้ไม่ได้ให้อ้อยพี่น้องปลูกอ้อยปลูกมัน ไถให้ปลูกอ้อย หาผัวคุดกี แกงใส่พักอีหลอกตัวเพิ่นว่า ผัวเห็ดผอแง่ไข่ใส่เอ้ยไอ้แง่ไข่มดแดงมันแกงใส่ โอ้ยผู้เอากับหลงหน้าหลงหลังได้ยินเสียงวนแล้วคิดฮอดความเก่าความหลัง คิดฮอดสมัยตั้งแต่กี้เด้ พ่อประคำเอ้ย เมียเพิ่นเว้าเด้พี่น้องเนาะ พ่อประคำเอ้ยคิดพ่อสมัยตะกี้เจ้ามาเป่าโหวดจีบข่อยเด้เนาะ เอาของหลานยาว
โลกขึ้นมาอย่าน้ำกันเด้อพี่น้อง
คิดฮอดสมัยตะกี้ความเก่าความหลังเด้เท่าเอ้ย ตั้งแต่เฮายังเป็นบ่าวเป็นสาวตะกี้ คือมาหวานซึ่งทนอเจ้าเป่าโหวดจีบข่อย
โลกขึ้นฟ้อนเลยเด้อพี่น้อง
สะอ่อนอ้อคือว่ามวนแท้เด้พี่เอ้ย เอาด้านหน้าเวทีตบมือใส่จักบาทมากันนะพี่น้องเอ้า
อ่าลูก
ฮิ ฮิ
เพื่อนเฮ็ดเป็นตัวอย่างเด้อพี่น้อง
ฮิ
ผู้ใดลูกฟ้อนได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน
คันผู้ใดบ่ฟ้อนเป็นหนอนเด้อมันนี่เด้อผู้ใดบ่ฟ้อนเป็นหนอน
สดๆนะครับผม
วันนี้ผม ผมมาโปรแค่ก็มาหาเงินทางแหละครับกันผมหาน้องไม่นี่ผมขึ้นพูดแล้วครับ
บัว
เอาว่ามาหาแนวหอนบ่แม่นตัวนี้
เออกันว่ามาหาแนวมอนกับแมนเด้อ เอ้า ขอเสียงตบมือให้ผมอีกบาทนะครับว่าที่ผมโปรดีเนาะ
สังเกตดีๆเด้อพี่น้องหุ่นอาจสิบ่ดีปานใดแต่แอวนี่โอ้บ่ธรรมดาเด้ครับผม
เอาสวดๆนะครับสวดๆสวดๆแน่โอ้ย เสียงปรบมือคือแรงใจ
อยู่ไสน้อคุณแม่
พวงมาลัยคือกำไรชีวิตเนาะพี่น้องเนาะคันได้เงินสดมาจักนิดๆหน่อยๆแห้งสีดีกว่านี้ เสียงแค้นแห้งสีดังก็นี่
คุณแม่ลุกขึ้นมาฟ้อนใส่แค้นน้ำกันเด้อ สังเกตดีๆพี่น้องตอนนี้แอลมอแค้นเริ่มสิผิดปกติแล้ว อันนี้ยังธรรมดาเพราะว่าเงินบ่ทันมา กันเงินมานี่คักก็นี่ ลุกขึ้นเด้อพี่น้องกันจะเห็นแอลมอแค้น อันนี้อยู่ในสเต็ปเริ่มต้นนะครับผม เริ่มเราได้บันพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อผู้สาวบันขาม
อุ้ยมือแค่ท้องเป็นกระสะอ่อนใจไม่แอวมันดูแอว สามร้อยหกสิบองศาเพิ่นมา นั่นก้าวแล้วก้าวแล้วก้าวแล้ว ผู้ใดบ่ลุกก่อนมันนี่เป็นหนอน เป็นไดน้อผู้สาวบ้านขามน้อ อีเมียทั้งบ้านขามเป็นตะ ไปเป็นลูกเขยบ่แอลดีดีพี่น้อง เป็นตะไถหน้าเก่งให้ยังว่าแอลดีปานนี่โอ้ยมันเกี่ยวกันมองใดวะ
อีหยังเนาะบานนี่เนาะ แม่นอีหยังน่ะนะ แม่นโตอีหยังนี่แม่นโตอีหยังเนี่ย เจ้ามาแต่สายยายเจ้ามาฟังหมอลำติเขามาฟังหยัง สวดๆนะครับผม
เอลก็พอดีแล้วครับบางสามสี่ปีขึ้นหลังนี่เอลดีกว่านี้ครับ ช่วงนี้นี่ผมขุนคักๆตัวครับนี่ ผมเพิ่นว่าอันคันร้อยกิโลนี่บ่ถึงทหารพะนะว่า ผมมาขุนเลยร้อยกิโลนี่ตอนนี้แปดร้อยสามสิบแล้วครับนี่แม่ เบิ่งผู้ได้น้อยที่แหนมในนะครับเด้อนี่ ในขี้โพนี่ บ่แม่นหยังเด้อครับนี่ขี่เขาว่าแม่น มีแต่ความรู้ล้วนๆครับ
โอ้สวัสดีพ่อแน่ครับ